เหตุปัจจัยของเทวทัตที่มีมิตรชั่วนะ หนึ่งในเหตุปัจจัยที่ทำให้เทวทัตเนี่ย ได้รับความพินาศนะเสียหายถึงเพียงนี้ก็คือ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพระศาสดาตรัสบอกเรื่องของการมีมิตรชั่ว เมื่อเรามีมิตรชั่วปุ๊บเนี่ย นะมันก็จะแวดล้อมด้วยด้วยสิ่งอกุศลแล้วเราก็ ถ้ากำลังเราไม่พอเนี่ย เราก็กลายเป็น ไปประพฤติตาม นะมิตรชั่วนั้นไป นั้นใครเนี่ยก็อยากคบกับบัณฑิต นี่คนไม่ดีก็มาคบกับบัณฑิตด้วยเหมือนกันเพราะอยากเป็นคนดีดังนั้นคนเป็นบัณฑิตจะต้องเข้มแข็ง ไม่ใช่เข้ามามา หวังพึ่งเราแล้วเราก็ ก็เอน โอนอ่อนไปนะก็ทำให้เสียอีกนะกลายเป็น หล่นจากความเป็นบัณฑิตไปอีก ดูพระศาสดาครั้งแรกเนี่ย ส่งสาวกไป ประกาศสัทธรรมเนี่ย พระองค์ส่งไปเนี่ยเฉพาะอรหันต์ล้วนๆเลยนะ หกสิบรูปเนี่ย ดังนั้นการออกไปประกาศธรรมเนี่ยจะต้องไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลง คนนี้ได้เลยไม่มี อะไรสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ย เปลี่ยนแปลงพระอรหันต์ไม่มีทาง ดังนั้นคนที่จะเป็นรัตนห้าเนี่ยคุณเป็นรัตนห้าเนี่ยแต่คุณยังมีความหวั่นไหวยังไม่มีความเข้มแข็งยัง ละ โลภโกรธหลงไม่ได้ยังละสังโยชน์ไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ความมั่นคงในตัวผู้เป็นรัตนห้าเนี่ยมันก็ไม่มี จากการเป็นรัตนห้าปุ๊บเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เป็นรัตนห้า นะ แล้วก็ กลับกลายเป็นนะอย่างอื่นไปนะ โดนปริพาชกเดรัจฉี นะลัทธิอื่นนะชักจูงไป นะ อันนี้ก็เลยเหมือนคนที่ ตกน้ำเจ็ดจำพวกที่ผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจม ดังนั้นความเป็น รัตนห้าจริงๆเนี่ยจึงหาได้ยากในโลก คนเราเนี่ยต้องมอง เนื้อธรรมมองพระธรรมสัทธรรมเนี่ย นะ มากกว่าคุณค่าใดๆในโลก นะ คุณธรรมของพระศาสดาเนี่ยนะ คือยิ่งใหญ่กว่าคุณธรรมของ พวกปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นเนี่ย เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยเหมือน ก้อนกรวดที่ขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียวเจ็ดเม็ดนะ เทียบกับภูเขาหินนะ ซิเนรุ มันเทียบกันไม่ได้